มา ลองตีเข้าไปช่องตรงนู้นครับน่าจะกัด โดนครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ กอมึนๆครับเดี๋ยวมันกัดเอง เฮ้ย คิงฟอกจิ๋วครับตรงนี้ ใสสวยๆปลาช่อน คิงฟอกจิ๋วสามเซนครับ ตัวนี้เป็น เหยื่อ ตัวแรกๆนะครับของคิงฟอกนะ ก็ฝากผลงานด้วยครับยังใช้งานได้ดีเสมอ หยิบมาใช้ที่ไรก็ได้เรื่องครับ มาเดี๋ยวถ่ายรูปกัน